ค่ะท่านผู้ชมคะกับสวัสดีนะคะ แฟนคลับแฟนช่องนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังค์คนภูไทสวัสดีค่ะ คุณพ่อคะเป็นจังไดเมื่อเช้ามาหาอยู่เด้
เอ๊ะไปธกส
พ่อไปทกสค่ะ เอาเดี๋ยวพี่น้อง
ไปธกสอืมอันนี้ปวด
อันมีคนผู้หนึ่งเนาะเขาอันทักมาหาหนูมา เจ๊ตังเพิ่นว่าเพิ่นอยากโอนเงินมาให้พ่อนี่ล่ะ แต่ว่าอั่น
เออเห็นอยู่พ่อผม
หนูตอบกลับอยู่แต่ว่าเพิ่นคือบ่ตอบหนูบ่ล่ะพี่น้องกันมาเบิ่งอยู่ในคลิปกะเดี๋ยวจะเอาเลขที่บัญชีลงให้เพิ่นนำในเด้อ
แต่ว่าอั่นพ่อกันเบิ่งคอมเมนต์อยู่แต่ว่า
นั่นล่ะคอมเมนต์อันนั่นล่ะหนูก็ตอบรับเพิ่นไปอยู่ หนูก็เลย
พ่อ
เอ้าเขาเจ้าบ่กลับบ่ตอบกลับมาอีกแหม
บ่
หนูก็เลยว่าสิให้พ่อเอาเลขที่บัญชีลงไปไว้เลยเนาะเพื่อเพิ่นอันเบิ่งคลิปนี้ก็ให้เพิ่นโอนให้พ่อเลยหั้นนะ
แม่น
เพราะว่าหนูบ่เห็นเพิ่นทักกลับมาอีกเนี่ยค่ะท่านผู้ชม
มันเขียนไว้ไสเนาะ
ได้ยิน เพิ่นอันคอมเมนต์มามือนั่นล่ะ หนูก็รออยู่บ่เห็นเพิ่นอันคอมเมนต์มานะหนูก็เลยว่าสิให้พ่อเอาเลขที่บัญชีลง
นี่เด้ เขียนไว้ แต่ว่าพ่อเขียนไว้มันเขียนไว้ไสวะ
บ่ เดี๋ยวจังเอาอันเขียนลงอันเดี๋ยวแปะลงถ่ายคลิปให้ก็ได้
นี่ นี่เขียนไว้อยู่
บ่
แต่ว่ามันอยู่ไส
อัน
นี่เด้เลขกันตั้งแต่พ่อบอก
โอ้
16กันยานี่มัน75เนาะ
จ้า
พ่อให้
เอาเอาเว้าเรื่องเลขสักก่อนนั้นบ่นี่
ว่านี่ เอ่อ16ตุลานี่15กับ06เลยเด้เข้าทั้งสองเด้นี่
อ๋อ อันนี้เอาให้เบิ่งย้อนหลังบ่พ่อ
เออย้อนหลังนี่นี่แต่มันเข้ามา
อันใดอันนี้บ่
นี่ตั้งแต่มันเข้ามาเป็นเข้ามาตรงๆนี่มัน75นี่
อ๋อค่ะ
งวดงวดพ่อให้ไปก่อน75 16 กันยาน่ะมานี้มาขามอีกมาขามงวดหนึ่ง
อ๋อ แต่ จ้า
มันเป็น16ตุลา
จ้า
มาเข้าเข้าล่าง15 เข้าบน
ค่ะ
เอาเนี่ย
06
ค่ะ
งวดนั่น
อ๋อ
อ๋อ
สีแล้วแล้วสีแล้วแล้ว
นี่แล้วแล้วโอ้โห
พี่น้องอาจจะได้ยินเสียงโล่งสีแล้วพี่น้องคุณพ่อเพิ่นสีเขา
อันนี้ สองห้าเจ็ดศูนย์นี่พ่อให้ไปนี่จับคู่บ่ถือกับงวดนี่แต่มันเข้ามันเข้าเลขหลักเด้
จ้า
เข้าเลขหลัก
อ๋อดี
ครับวันนี้ <laughs> มานี่มาสิบหกพฤศจิ
งวดนี่บ่ครับ
สิบหกพฤศจิกานี่มันเข้าตรงๆเนี่ยนี่
อ๋อ
นี่จับคู่ให้นี่
นะ มาเรียกกับพ่อ
ค่ะ
จับคู่ให้ห้าหกแปดเก้า
อุดมครับ ครับ
ค่ะ
สามตัวพ่อให้ไปบ่เข้า
จ้าพ่อ
ทีนี่งวดงวดผ่านไปนี่หนึ่งสองแปดศูนย์วิ่งศูนย์
ค่ะ ค่ะ
พ่อจับคู่ให้ แปดศูนย์ศูนย์แปดศูนย์สองสองศูนย์
ค่ะ
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เขาเต็มเต็มๆเลยเนาะ
ครับ
พ่อวงกลมแปดศูนย์กับศูนย์
พ่อเนาะ
เข้าล่างตรงๆครับ
สอง เออ แต่ว่างวดนี้
ล่าสุดนะครับเนาะ
งวดนี้ได้อนี่นะ
สิบหกธันวานะครับงวดนี้เนาะครับ
งวดนี้มันนี่
ครับ
นี่นี่งวดนี้หกแปดเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งคือจับสามตัวนี่ก็ได้เด้นี่
ค่ะ
ถ้ามักสามตัวเนี่ยจับแปดเจ็ดหนึ่ง
หกแปดเจ็ดครับ อ๋อ
เออหกแปดนี่ก็จับได้
ครับ
แต่ว่าวิ่งหนึ่งวิ่งหนึ่งนี่
วิ่งหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปด
อันนี้บนล่างเหรอครับ
แมน
อืม
เพราะว่าก็ให้ไปล่างมันออกบนให้บนออกล่าง
ครับ ให้กัน
พ่อ
อ๋อ
ไว้เนาะครับเนาะ
พ่อกันไว้ อันนี้จับจับคู่ได้นี่
ค่ะพ่อ
ตัวนี้จะจับสามตัวก็ได้นี่แปดเจ็ดหนึ่งเลยก็ได้
ครับ
อ๋อแปดเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งสิบอก
แมน
อ๋อ
นี่ถึงที่
อันนี้
จับเน้นๆเลยนะครับนะบอกครับที่จับเน้นๆเลย
ที่จับนี่นี่ละเนี่ยพ่อจับไว้แล้วนี่
อ๋อหกแปดก็เจ็ดหนึ่ง
ครับ
แมนอันหกหกแปดเจ็ดหนึ่งนี่คือเลขหลัก
อ๋อ
อ๋อ เลขลักเป็นเลขลักพร้อม
เออเลขหลัก ที่นี่จับคู่นี่ จับคู่แต่ว่า ตัวนี้ตัวนี้พ่อก็ยังวงอยู่ในหกแปดนี่
ครับ
อ๋อจ้ะ
ตัวนี้มันวงไว้แล้ว แต่ว่าหกแปดนี่ยังจะวงอยู่ดอก
ครับ
อ่ะ
แต่ว่าไม่ได้วง
อันพ่อไปเอาเขาให้เพิ่นก่อน
เนี่ยครับหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งบอกครับ
ยังมาต่อไป เอาเขาก่อนอยู่บอกเพิ่นจะไหน
อืม
หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
แมน
หกหนึ่งหนึ่งหก
เดี๋ยวให้แอด
อ๋อที่จับจับคู่ให้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
เออ แต่ว่ากันเน็บที่มักกันหลักหก
ครับ
ก็เน้นไปเลย
ค่ะ เดี๋ยวให้เพิ่นลอกตัวเลขให้เนาะ
แต่ว่า บาดนี้มันเลขมันเลขมีจั่งซี้นะ
เลขก็บ่หลายตัวตัวนะครับน้องวัน
เลขมีจั่งซี้แต่ว่าพ่อก็ยังคะนิ่งอยู่ว่าหกเจ็ดกับกับเจ็ดแปด
ครับ
สองตัวน่ะ
อ๋อ เลขเฝ้าระวังบอกครับอ๋อ
เออเลขพอระวังเนี่ยคือหกเจ็ดกับเจ็ดแปด
ครับ ครับ
อืม
แต่ว่าไม่ได้จับคู่ให้เด้
ค่ะ
เนี่ย
อ๋อ ค่ะพ่อ
จับให้แต่ซุ้มหนึ่งเพราะมันมาเดือนหนึ่งให้เดือนหนึ่งนะ
ครับ
จ้ะ
เอาหนึ่งจับเลยเห็นไหม
ค่ะ เดี๋ยวให้แอดมินเขียนตัวเลขให้
เออ นี่มัน
จ้ะ
มันก็เข้ามานี่เด้
เดินดีอยู่เนาะพ่อเนาะ
เออนี่มันเดินดีมัน
งวดที่ผ่านมาน่ะศูนย์แปดเขาเต็มเต็มๆเลยพี่น้อง
นี่ให้หนึ่งสองแปดศูนย์นี่มันออกศูนย์แปดบ่
ค่ะ
ครับ
วงกลมให้นี่
วิ่งศูนย์อีกต่างหาก
เอองวดที่แล้วก็งวดก้อนหนึ่งก็ห้าหกแปดเก้านี่ก็ให้ห้าหกกับแปดเข้าวงกลมให้
ครับ เขาต้องตรงๆนะ
ค่ะ
เออเข้าตรงๆนี่ที่งวดนี้ก็สองห้าเจ็ดศูนย์มันออกเจ็ดศูนย์ลางบ่
ครับเนาะ ครับ
นี่
ค่ะพ่อ
นี่
อื ม
คือให้เลขหลักมันถือเบิดนี่นี่นี่เลขหลักมันถือเบิดนี่
เป็นสถิติเดิมนะ
ค่ะ
นี่
ครับเนาะ
ถือเบิด
ครับ
ว่าแต่สีขออย่าโน่นแต่ที่ละอันพอดี อันอุ้มมาสิมาถามอีพ่อว่าอันเขาเดี๋ยวมาให้อันฝากอะไรมาสีแหมพ่อสีไป
ไม่หยัง เลขไหน
อะไรอะไรกับน้องหน่อยแหม
อ้วน
คุณพ่อเพิ่นกับสีขาวน้ำเด้อพี่
ยังยังยัง
บ่ทันสี
น้องอาจจะได้ยินเสียงโล่งสี
พ่อบอกแล้วนะมืออื่น
บ่ดาอุ้มบ่ฮู้เพราะว่าอันอีแม่อันมาถามเบิ่งเพราะว่าอุ้มมันอยู่บ้านพุ่นเด้
เออนั่นล่ะเราลงบางหนึ่งน่ะ
บ่จ้าจ้าจ้า
อยู่บ้านใดได้เลขดีอยู่บ่จ้า
เฮ็ดงานอยู่ไส
เอออุ้มมันเฮ็ดอยู่ตากเด้อีพ่อเสียแล้วอุ้มก็มีผู้ใดอยู่บ้านบ่อุ้มก็มาอยู่บ้านนี่เด้
บอก
บอกบอกแค่นั้นแน่เนี่ย
อยู่พุ่นคือเก่ามันพุ่นละ
บอก
อยู่ขอนแก่นพุ่นละบ่ได้ไป
ไว้
พ่อไปเอาข้าวให้เพิ่นสักก่อนบ่นั่น
ไปเฮ็ดงานแล้วพ่อ
เพราะมันน่าเ
อ๋อ ให้เน้นให้เน้นบนข้างล่างกับพ่อ
เน้นบน
อ๋อ เน้นบน
ให้เน้นบนแต่ว่า
อันเน้นบนนี่คือตัวใด
ชุดนี้ล่ะ
ไปพอละ
เพราะ
หกแปดเจ็ดนี่บอก
เออ ถ้า ถ้าเหรียญล่างเนี่ยมีสอง
อ๋อ
หกสองเจ็ดสองไปที่ไหม
ค่ะ
แปดสองไปที่นะ
อ๋อ
ถ้าเหรียญล่างน่ะบอก FC ก็รอด
จ้า
เลขบ่นี่
ครับ
เลขเด็ดบ่
เลขเด็ด
ต้องมาแม่นบ่
เขาทุกงวดครับ
พ่อ
บ่
พ่อยังมีตัวกันนะอยู่ได้ตัวหนึ่งอยู่เด้
ครับ
เขาสูงวดบ่นี่
เพราะว่า
ใจงวดของหัน
มันบ่ตกกันไหม
ค่ะพ่อ
ตกกัน
เดี๋ยวขอสัมผัสพ่อก่อน
สิบสี่สิบสี่
ค่ะ ตัวกันสิบสี่
เออ
อ๋อค่ะ
หนึ่งสี่
เพราะว่ามันย่านมากับเจ็ดน่ะนะ
ค่ะพ่อ
ถ้าเตรียมเจ็ดหนึ่งสี่ที่แม่พ่อพ่อย่านมันไปกันไหม
อ๋อ อันนี้เป็นตัวกันแม่นบ่นี่
กันกันไว้น่ะ แม่น
ค่ะ อันนี้สิเป็นโค้งสุดท้ายบ่พ่อ
แม่น
เลขหลักหกแปดเจ็ดหนึ่งบ่ จับคู่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
จับคู่ จับคู่ที่ก็ได้เด้อแปดถ้าสามตัวไหมแปดเจ็ดหนึ่งเด้อ
ครับ
อ๋อ
ไอ้ที่ก็จับ
สามตัวบ่ครับ
เออ
อืม
แปดเจ็ดหนึ่งหรือเจ็ดแปดหนึ่งหรือหรือแปดเจ็ดหนึ่งหรือ
สลับกันนี่เนาะครับเนาะ
หรือเออหรือเจ็ดแปดหนึ่งที่ไหม
ครับ
ถ้าสามตัวเออสามตัวนี่มันจับกันได้เลยนี่
ครับ แปดเจ็ดหนึ่งนะครับเนาะ
แมน
อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายป่ะพ่อ
สามตัว
สามตัวเน้นๆ
เออ
แปดเจ็ดหนึ่ง
แล้วก็
สลับกัน
แล้วก็หกแปดนี่ตัวกันนี่นี่
ครับหกแปด
สำคัญกับอีซีนี่แต่ว่าเพิ่นนี่ซื้อบ่ซื้อก็อย่าแต่ว่าพ่อก็จับคู่ให้เป็นคู่อยู่
ครับ ครับ
บางคนเขาเที่ยเขาบ่จับแหม
อืม อันนี้ตัวกันสองคู่นะครับเนหนึ่งสี่กับหกแปด
นั่นล่ะ แม่น
ตอนนี้คือบ่เขียนเลขหนึ่ง
เออ
อ่าเต็มสูตร
เขียน
อาจารย์อุดม
ให้ไว้อยู่เดะ
เลขที่บัญชีลงให้เพิ่นไหมล่ะ
เนี่ยโอ้เด็กขีบัญชีอืม
เอาเขียนใส่นี่เขียนใส่นี่
เขียนใส่บนหน่อยนะครับนะ
เขียนใส่นี่เลย
เอา เอาหัวอันนี่ก็ได้
เอาเลขที่บัญชีลงให้เรา FC จังสิบ่ได้ยาก
เพราะว่า
เขียนยาวลงมาเลยเลขที่บัญชีน่ะ
พ่อเห็นเขาคอม เห็นเขาคอมเมนต์มาอยู่บางคนเขาว่าเขาตีกัน เขาว่าอยากได้เลขบัญชีอยู่ว่า
ค่ะ นั่นล่ะ จังว่าหนูมาหาพ่ออยู่หนูบ่เห็น
แต่ว่า เบอร์พ่อนั่นมันย้านอันใดไปมันหลายโพดแหม
บ่ไหวเนาะรับบ่ไหวเนาะ
ย้านรับบ่ไหวแหมจักมัน
สายสิไหม
จักมันพวกกันสีเขาหรือมันพวกใดแน่นะมัน
ค่ะ
สิหลายโพดเดะ
ก็คือว่าแหละพี่น้องผู้ใดที่
สามสองสอง
เอ่อโชคดีนะคะ ที่ทักไปนะคะ
สี่หนึ่ง
เพราะว่าคัน
เดี๋ยวลงเช็คที่บัญชีคุณพ่อให้ใครอยาก
คันนั้นได้เนี่ยพ่อ
ใครมีน้ำใจก็ให้โอนเขาเลย
พ่อสิทำบุญสิทำบุญนั่น
ที่ทำบุญหยังพ่อบอก
ปีใหม่
FC เนี่ย
เออสิทำบุญปีใหม่นี่
สร้างวัดบันพ่อวัดไหม
เออก็สิช่วยอั่นเพิ่นนั่นสร้างอันอิหยังอะไอ้ศาลา
อ๋อสร้างศาลาอยู่วัดบ่พ่อ
แม่น
อ๋อค่ะ
พ่อพ่อช่วยเพิ่นปีละ2,000 3,000พ่อช่วยเดะ
ค่ะพ่อ เอาผู้ใดจะเฮ็ดบุญน้ำคุณพ่อกะทักมาแล้วค่ะท่านผู้ชม
พ่อผู้เดียว เพราะว่าเพิ่นนี่มีเพิ่นนี่มีการสร้างอันศาลาพักญาติแหม
ออมสินนะครับนี่เนาะ
อืม
เพิ่นอยากเฮ็ดศาลาพักญาติอยู่
ค่ะ
พ่อก็สิช่วยตอนนี้ล่ะ
ค่ะพ่อ
อาจจะบุญกุศลแรงกล้ามันก็ขึ้นมาอีกแม่นบ่ล่ะเราได้ทำบุญ
นี่หยังล่ะคือมายุมมายิมผมบ่เห็นชัด
ตั้งแต่เรา
ธนาคารออมสิน
ครับอีกอันหนึ่งพ่อว่านั่นวันพระนั่นให้ FC พยายาม
เขียนซื้อแล้วลงแม่ซื้อเขียนแต่ซื้อนามสกุลบ่เป็นหยัง
พยายามไหว้พระทุก ทุกวันพระเด้อ
ค่ะ
มันมันเป็นเคล็ดลางที่ดีเดะผู้ใดบ่หมั่นไหว้นี่สิบ่ใครมีโชคเดะวันพระน่ะ
ค่ะพ่อ
คันซาพ่อกันออกไปตั้งแต่ลืมศีลหนึ่งก็
มันต้อง
ซื้อเลขก็บ่ถูก
มันต้องทุกศีลเนาะ
แม่น
ไหวทุกศีลแล้วแล้วบ่นี่
เพราะว่าการทำบุญนี่มันมันเฮ็ดให้เรามีโชคเดะ
อ๋อ เอาพี่น้องให้เพิ่นเบิ่งเต็มๆกันเด้อจ้ะ
ว่าสิมากับหนึ่งมันพอได้มามากับหนึ่ง
หนึ่งเรียนหนึ่ง
โอ้อันนี้เพิ่นไปออกโทรศัพท์ให้
นะ
ยูทูบให้
ครับ
นะพี่น้องคะสำหรับตัวเลขนะคะท่านผู้
บ่แม่นเข้ามาบ่แม่นน้อยงวดเด้
เจ้าได้จักบาทบ่
ชมนะคะ
เอาก็ยังบ่ซื้อคันซื้อ
ให้โชคให้หมานสุขุสุขคนเด้อพี่น้องค่ะ
คันซื้อมัน สุย
แต่ว่าบอกคน
แต้มหนึ่งไปจังซี่เออ
ใช้งวดบ่
เป็นเลขที่บัญชีของคุณพ่ออุดมนะคะ
เด้อ
หนึ่งธันวาคม
ที่ผู้ใดถามว่าขอเลขที่บัญชีนะคะ
นี่นี่นี่งวดวันหนึ่งนี่
แปดศูนย์
เมื่อนี้ก็คือเอา
หนึ่งสองแปดศูนย์
เลขที่บัญชีลงให้นะคะท่านผู้ชม
มันความเป็นแปดศูนย์กับศูนย์แปดนี่
อืม
โชคให้หมานสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ
นี่มันก็เข้าศูนย์แปด
อืมงวดก่อนนี่
งวดก่อนไม่ได้
หลายค่ะเป็นโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ ครับ
ให้ FC โชคๆมันหมาเนาะพอเนาะ
ครับครับ
นะคะ เลขที่บัญชีก็เอาลงแล้ว
ไอ เออ ไอ FC ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งพ่ออยากซื้อกันพันหมื่นแสนนี่พ่อยังบ่พอใจเด้อยากให้ถือเป็นรางวัลที่หนึ่งเป็นล้านอยู่เด้
ค่ะ แน่นว่า เป็นล้านผลแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อ่า
พ่อนี่ว่ามันเขาเขาเล่นมันก็ต้องหวังพุ่นละคันคนบ่
หวัง พ่อมักตัวใดมากที่สุดหัวนี่
งวดนี้บ่
ถ้าแม่นว่าให้เน้นๆไหม
แต่ว่าพ่อพ่อสิบอกกันหนึ่งเด้อสองนี่ให้อยู่ล่างเด้อก็มีสองเด้อ
อ๋อแต่ว่าของพ่อนี่เน้นบนบ่นี่
แต่ว่าพ่อบ่จับ อันนี้พ่ออยากเน้นบนหนึ่งนี่
อ๋อเน้นบน
มีหนึ่งนี่
อ๋อ
แต่ว่าพวกกันหกแปดพวกกันหกแปดบ่พ่อให้ไป เออสมนี่พ่ออยากให้ลงล่างอยู่แต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็บ่มักตัวมีสองเด้จังเจ็ดสองหกสองแปดสองเก้าสองไปจังซี่แหม
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าถ้าสิเล่นเลขล่างเด้
ค่ะ
แต่ว่าพ่อเน้นตัวนี้สิเน้นบนนวล
ค่ะ
อาจมันสิมาดีบ่ดีอาจสิมาสามตัวแปดเจ็ดหนึ่ง
ค่ะพ่อ
คันถ้าถ้าเบิ่งกันเฮ็ดเบิ่งคักแล้ว
เอา สรุปคือตัวเน้น เอาเน้นให้ FC
เน้นก็คือแปดหนึ่งกับเจ็ดหนึ่ง
แปดหนึ่งกับเจ็ดหนึ่ง
แม่น
เอาให้โชคๆมันมาเนาะพ่อเนาะขอบคุณคุณพ่อหลาย
ครับ
ๆ ค่ะสวัสดีค่ะ